ชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเองตอนที่ 38 คล้ายกับสายลมอุ่นๆที่เพิ่งพัดผ่าน เชิงเชิงชอบกินกับพี่อาชิว แล้วเสริมอีกว่า แต่ข้าจะมีความสุขมากถ้าพวกเราทุกคนกินด้วยกัน ดี กว่าทุกคนจะมารวมตัวกัน ดวงอาทิตย์ก็ใกล้ตกดินแล้ว เมื่อหลิวอี้เชิงกล่าวเช่นนั้น มีบางคนที่มีความสุข และมีบางคนที่ไม่มีความสุข พวกเขามีกัน8คน แต่ไข่นกมี20ฟองเท่านั้น คนหนึ่งแบ่งได้3ฟอง มองไปรอบๆ เพื่อหาที่โล่งกว้าง พวกเขาก็นำหญ้าแห้งและกิ่งไม้มาสุมรวมกัน และวางไข่ไว้ใต้หญ้าแห้งกองนั้น อาชิวไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อน จึงเผยสีหน้าฉงน แต่ก็เหมือนกับเด็กชาย8ขวบทั่วไป เมื่อไฟลุกติด ความร้อนเหมือนอากาศที่ร้อนในวันนี้ ก็ทำให้คนเหงื่อใครไหล แต่พวกเขายังเป็นเด็ก ไม่ได้นึกรังเกียจ ต่อให้อากาศร้อน แต่ยังนั่งล้อมรอบกองไฟด้วยแววตาสดใส ไม่นานบรรยากาศก็เต็มไปด้วยกลิ่นไข่ย่าง มีบางคนลอบกลืนน้ำลาย พวกเขาล้วนมาจากครอบครัวชาวนา บางคนวันๆได้กินอาหารพื้นๆ จะได้กินอาหารดีหน่อยก็ในช่วงวันตรุษจีนเท่านั้น มีเนื้อผัดเล็กน้อย และไข่ไม่กี่ฟอง ก็ถือว่าเลิศหรู ดังนั้นการปีนขึ้นไปเก็บไข่นก ถือเป็นกิจกรรมที่พวกเขาชอบเล่น เพราะไข่นกก็ถือว่าเป็นไข่ สิ่งสำคัญคือไม่ต้องเสียเงินหาซื้อมา ย่าง ย่าง เอาออกมาจากไฟแล้ว ก็ระวังไข่แตก หลิวจือเสียเขาอายุมากที่สุดในกลุ่ม บอกเด็กๆที่อายุน้อยกว่าเขา เขาเอากิ่งไม้ยาวเขี่ยกองขี้เถ้า เผยให้เห็นไข่นกสีดำที่ถูกเผาอยู่ หนึ่งคนได้3ฟอง ห้ามเอามากกว่านั้น ไม่อย่างนั้นจะไม่พอ ไข่นกพอมาอยู่ในมือของเด็กแต่ละคน ก็ไม่อาจกินได้ทันที เพราะมันยังร้อน ได้แต่ส่งเข้ามือซ้าย ถ่ายไปทางมือขวา สลับกันไปมา จนสามารถแกะเปลือกออก แล้วป้อนเข้าปาก อร่อย ดีมาก ฮ่า ข้าอยากเสกให้มีไข่สักกอง ข้าจะกินมันให้หมดเลย ฮ่าฮ่าฮ่า อย่ามัวแต่เพ้อฝัน รีบกิน ได้มานั่งทานไข่นกย่างรอบกองไฟอย่างนี้ หลิวอี้เชิงก็ไม่ได้อยากกินไข่นกสักเท่าไหร่ นางแค่อยากแบ่งปันไข่นกที่ได้มาให้เด็กเหล่านี้ มือเล็กป้อมขาวนวลยังไม่ทันได้สัมผัสไข่นก มือของนางก็ถูกอาชิวห้ามไว้เสียก่อน เชิงเชิง มันยังร้อน เดี๋ยวข้าจะปอกเปลือกให้เจ้าทาน หลิวจือเสียมาจากอีกด้านหนึ่ง เจ้าทานของเจ้าไปเถอะ เป่าเป้ยมีพี่ชายของนางดูแลอยู่แล้ว ไข่นกที่ปอกเปลือกแล้วอยู่ในมือของหลิวจือเสีย ก็ถูกยื่นเข้ามาใกล้ปากจิ้มลิ้มของเป่าเป้ย เป่าเป้ยกิน นี่ ข้าก็ปอกเปลือกออกแล้ว ข้าให้เจ้ากินก่อน หลิวจือชิวเข้ามายืนข้างๆหลิวจือเสีย เกือบจะชนกัน แต่ไม่ทันที่ไข่ในมือของพี่น้องตระกูลหลิว จะเข้ามาในปากของหลิวอี้เชิง พวกเขาก็ต้องชะงักไป สองพี่น้องตระกูลหลิวหันไปส่งสายตาให้อาชิว ไข่พวกนั้นยังเปื้อนขี้เถ้า เชิงเชิงไม่กิน ไข่นกย่าง เดิมทีเปลือกก็เปื้อนขี้เถ้าอยู่แล้ว ถึงจะปอกเปลือกออกแล้ว อาจมีขี้เถ้าติดมาบ้าง พี่น้องตระกูลหลิวนั้นคุ้นชินอยู่แล้ว เด็กในชนบทอย่างพวกเขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้เท่าใด อย่างน้อยดีกว่าไม่มีอะไรกินเลย หลิวจือชิวกลับไม่ได้ใส่ใจ นี่ไม่ใช่ไข่ต้ม แล้วจะให้สะอาดได้อย่างไร ให้พอกินได้ก็ดีแล้ว ข้าบอกแล้วว่าเจ้าอย่ามาก่อเรื่อง ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าปอกเปลือกแล้วไข่จะสะอาด ถึงอย่างไรเป่าเป้ยก็ยังกินได้อยู่ดี หลิวอี้เชิงอยากช่วยพูดแทนพี่ชายของนาง ว่านางเองก็ไม่ได้เรื่องมาก แต่เมื่อนางก้มลงมอง ก็เห็นคราบขี้เถ้า แล้วยังมีมือดำๆของพี่ชายกำลังจะป้อนไข่ให้นางอีก นิสัยรักความสะอาดที่ติดตัวมานานก็หวนกลับมาอีกครั้ง แล้วนางก็เดินมานั่งอยู่ข้างหลังของอาชิว โดยสามัญสำนึกของตนเอง นางไม่อาจพูดแทนพี่ชายของนางได้ ในทางกลับกัน อาชิวไม่ได้โต้เถียงกับพี่ชายของนางอีก เขาเดินไปหยิบกองหญ้าข้างๆมา แล้วใช้หญ้าแห้งนั้นเช็ดขี้เถ้าออกมาจากเปลือกก่อน จากนั้นเขาก็ปอกเปลือก ทุกๆการกระทำของเขาช่างงดงามละเมียดละไม เมื่อเปลือกไข่ถูกปอกออกไปได้ครึ่งหนึ่ง เผยให้เห็นไข่นกเนื้อขาวๆ ซึ่งไม่มีขี้เถ้าเปื้อนสักนิด เมื่อเห็นฝีมือของอาชิว พี่ชายของนางสองคนจึงยอมถอย เชิงเชิงกิน อาชิวยื่นไข่นกมาที่ปากจิ้มลิ้มนั้น นางกัดไข่เนื้อขาวๆที่โผล่ออกมา หยีตามองอาชิว ขอบคุณพี่อาชิว หลังจากนั้นไข่นก6 ฟองก็มาอยู่ในท้องน้อยๆของหลิวอี้เชิง ไข่นกใบสุดท้าย นางกินได้เพียงครึ่งเดียว และไม่อาจทานลงไปอีก นางก็กลับพริบตาปริบๆมองอาชิว อาชิวก็ทานอีกครึ่งที่เหลือจากนาง หลิวจือเสียและหลิวจือชิวรู้สึกขอบตาร้อนเผา คิดว่าเป่าเป้ยดีกับเด็กชายคนนั้นมากกว่าพวกเขาเสียอีก เมื่อเด็กๆเดินลงมาจากเขา ดวงอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปครึ่งดวงแล้ว เหมือนไข่แดงที่กำลังแขวนอยู่บนเส้นขอบฟ้า ทอประกายในเวลาใกล้พลบค่ำอย่างนี้ เปลี่ยนให้บรรยากาศโดยรอบกลายเป็นสีม่วงเข้ม พี่อาชิว เจอกันใหม่พรุ่งนี้ ตรงทางแยกหน้าหมู่บ้าน หลิวอี้เชิงโบกมือลาอาชิว ได้ เขาได้แต่มองตามหลังเป่าเป้ย และเด็กคนอื่นๆเดินจากไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาไม่อาจมองเห็นเด็กเหล่านั้นอีก อาชิวจึงหันหลังกลับ รอยยิ้มที่มุมปากเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว เมื่อเขาเข้าใกล้กระท่อม ดวงตาดำขลับกลับหรี่ลงทันที ฝีเท้าเดินในตอนแรก เปลี่ยนเป็นวิ่งเร็วขึ้น ภายในกระท่อมหลังน้อยเกิดเสียงของตกแตก เสียงกระแทก เสียงกลด่า สตรีหน้าเหม็น ข้าจะบอกให้นะว่า ลูกชายสารเลวของเจ้ากล้าทำร้ายลูกชายของข้า ถ้าเจ้าไม่ยอมชดใช้เงินมา เจ้าจะต้องเจ็บปวดยิ่งกว่านี้ 30 ตำลึง สักเหรียญเดียวก็อย่าให้ขาด ลูกชายสารเลวของเจ้าโหดเหี้ยมถึงขั้นกล้าข่มขู่คน ถ้าไม่ใช่เพราะลูกชายของข้าหวาดกลัว จนข้าต้องบังคับให้เขาเล่าออกมาตอนกลางดึก พวกเราก็ยังไม่รู้เรื่อง โอ้ ทำไมจะต้องพูดจารุนแรงกับสตรีด้วยเล่า ไม่ง่ายเลยที่หญิงม่ายคนเดียวจะเลี้ยงดูบุตรชายคนหนึ่งให้เติบโตมา อีกอย่าง นางอาศัยอยู่ที่นี่ก็เป็นเพื่อนบ้านของเรา อย่างน้อยก็ให้หน้าข้าบ้าง อีกเสียงหนึ่งปนหัวเราะ ดูสิ นางเป็นสตรีรูปร่างบอบบาง เก็บสมุนไพรจากในป่าไปขาย ต้องประจนกับแดดร้อน ลมแรงมาทั้งวัน แต่นางก็ยังมีหน้าตาสะสวยอวบอิ่ม ถ้าเจ้าไม่มีเงิน30 ตำลึง เจ้าก็อยู่เป็นเพื่อนพี่ชายทั้งหลาย ให้พี่ชายมีความสุข อยู่กับพวกเราครั้งหนึ่ง เงิน30 ตำลึงก็ลดลงไป ว่าอย่างไร <laughs> <laughs> สวนหน้าบ้านเละเทะ ไม้ระแนง ไม้ไผ่ซี่ ถูกเตะกระเด็นไปสุมกองอยู่ ยาสมุนไพรที่ตากเอาไว้กระจายเกลื่อนพื้น ว่านหลงสีหน้าเย็นชา มองบุรุษจำนวนหนึ่งที่บุกเข้ามาถึงในกระท่อม เจ้าอย่ามาข่มเหงให้มันมากเกินไป ถ้าชิวเอ๋อของข้าทำร้ายลูกชายของเจ้าจริง ข้าจะชดเชยให้เท่าที่ข้าทำได้ แต่ถ้าพวกเจ้าตั้งใจมาปล้น ก็อย่าหวัง เงิน30ตำลึง สำหรับครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูก3คน สามารถกินใช้ไปได้นานถึง10ปี พวกเขายังกล้าพูดออกมาได้ ปล้นหรือ ที่พวกเรามาพูดกับเจ้าวันนี้ เป็นพวกเรารังแกเจ้ามากเกินไป พี่ชายทั้งหลาย วันนี้พวกท่านจะได้เห็นว่าอะไร ที่เรียกว่ารังแกมากเกินไป หนึ่งคนเข้าไปรวบตัวว่านหลงเอาไว้ มือหยาบกร้านกระตบเข้าที่หน้าอกของนาง แววตาเกรี้ยวกราดและดุดัน คนยากจนเพิ่งย้ายมา กล้าไม่เชื่อฟังพวกเราหรือ เชื่อหรือไม่ว่าเพียงพวกเราพูดไม่กี่คำ กระท่อมของเจ้าหลังนี้ก็จะพังเป็นชิ้นๆ พวกเรามาพูดกันดีๆ ดีกว่า พวกเขาทั้ง3คนเป็นชาวนาร่างกายกำยำ ส่วนบุรุษอีกคนไม่ได้เข้าไปร่วมด้วย พวกเขาก็ไม่ได้เข้าไปห้าม ปล่อยให้ว่านหลงดิ้นรนและกรีดร้อง อาชิวเข้ามาถึงข้างในประตู เห็นมารดาตกอยู่ในอ้อมกอดของบุรุษหน้าตาหยาบกร้าน เสื้อผ้าของนางหลุดลุ่ยจนเห็นหัวไหล่กลมมน สีหน้าทั้งอับอายทุกข์ระทม มีคราบน้ำตาอาบแก้ม ดวงตาของนางแดงก่ำ บุรุษคนแรกหันมาเห็นอาชิว เพราะตอนนั้นเขากำลังหันหน้าไปทางประตู บุรุษคนนั้นยังไม่ยอมปล่อยว่านหลง เห็นอาชิวเข้ามาก็หัวเราะร่วนมากกว่าเดิม โอ้ นี่เป็นลูกชายสารเลวของเจ้าหรือ ในเมื่อเจ้าเสนอตัวเข้ามาเอง ก็อย่าได้หวังว่าใครจะมาช่วย ได้ยินว่าเจ้ามีฝีมือพอตัว ลงมือทุบตีคนได้ มาดูซิว่าเจ้าจะเอาตัวรอดได้อย่างไร และแม่ของเจ้าจะต้องชดใช้ในสิ่งที่เจ้าได้ทำอย่างไรบ้าง ฮ่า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 